หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะไข่แดงของไข่ไก่ดองเค็มนะคะ มีความมันเป็นเลิศค่ะ นี่นะคะ โหกินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ ใครอยากทำรีบทำนะคะ ไม่ง้อไข่เป็ดค่ะ มีไข่ไก่ก็พอค่ะ กินได้อร่อยแซ่บเหมือนกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เยี่ยมจริงๆ สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะมีเมนูพิเศษมื้อเที่ยงนะคะ ส้มตำปลาร้านะคะ เส้นหมี่ด้วยค่ะ ไข่ไก่ดองเค็มนะคะ ที่พี่คนรีบทำไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นมื้อเที่ยงค่ะ กินก่อนไปทำงานนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ถ้วยเล็กๆ1ถ้วยค่ะ น้ำหวานกีวีอีก1แก้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน มื้อเที่ยงค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ตำเองแซ่บเองนะคะ <laughs> นี่ค่ะเส้นหมี่ แกมด้วยผักสดนะคะ